เดี๋ยวขอถ่าย YouTube ก่อน
โอ้ยมันคำเลยไหม
โหลครับ โอ
อยู่ไกลเนาะ
้ยโอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องขอบช่อง YouTube บ่าวตจ
น้ำเย็นกับมีกินเว้ย
ครับผม คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
โอ้เขาไม่ได้เฮ็ดแก้วนี่ครับ
ถ่าย ซาเล้งให้เบิ่งครับผม บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายคลิปแล้วครับ จากคันนี้ก็ออกไปหลายคันแล้วครับ 3-4 คันไปแล้ว มื้อนี้มีลูกค้ามาจากของศูนย์ครับผม เขาเจ้าใส่ปิกอัพมาให้ผมติดตั้งอยู่นี่ครับ
มือจะมือกับบอกแน่ว่า
บ่ราคาก็เหมือนเก่าเหมือนเดิม ติดตั้งสภาพนี้ก็4,800คือเก่าล่ะครับ นี่ครับใส่เวฟ110ตรงนี้เป็นหน้าตาสภาพจั่งซี้นะครับ นี่นะครับผม คือเก่าแล้วครับ โช้ค3ตัวมีไฟท้าย มีไฟนั่นคือเก่าแล้วครับ เป็นยางใหม่ ดุมเก่า โช้คเก่า ความละเอียดเก็บงานแล้ว เป็นแบบนี้แหละครับผม
ซื้อมา 20,000ขาย30,000เลย
เพิ่นก็มาเอาอันนี้มันมาจากกองศูนย์เพิ่นเอารถมาไว้ เพิ่นมาไว้ยามมื้อเช้า เพิ่นก็เอารถมาเอายามมื้อแลงครับ
ปล่อยแต่น้ำมัน
มันง่ายดี ช่างก็สิบ่ได้ฟ้าว ก็สิบ่ได้นั่นครับ ถ้าเป็น นี่นะครับ ติดตั้งก็คือเก่าแล้วครับ ติดแบบ นี่นะครับ เจาะคอคือเก่าแล้วครับ ถ้าบ่เจาะคอมันก็ มีปัญหา หลายคันแล้วที่ผมเฮ็ดมา หูตัวนั้น แต่เก่าผมฝากน็อตตัวนี้ กับตัวนี้ เดี๋ยวนี้มักมีปัญหาหูขาดครับ ขี่กระแทกเพราะว่ารถ นี้มันเป็นรถอเนกประสงค์ขี่นำทุ่งนำท่าขี่ไปทั่วไปทีปมันก็เลยแตกเลยมีปัญหาก็เลยจำเป็นต้องเจาะคอครับ นี่ครับ ใส่เวฟ110ไปครับ อันนี้ลูกค้าจากบ้านใหม่ไชยพจน์
3 คนได้หรอวะ
ได้เคยเอาขึ้นอยู่เคยเอาขึ้นอยู่ นี่นะครับผม สภาพแบบนี้ครับ แต่ถ้าผมลงคลิปนี้ไปผมสิขายคันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจองแล้วหายไป2 อาทิตย์แล้วครับ แต่ผมสิขายแบบ ผู้ใดอยากได้ทั้งซาเล้งทั้งหลังคาครับ เทิงซาเล้งเทิงหลังคาครับผม ติดไฟคือเก่าล่ะครับ อันนี้ผมสิขายไปเทิงซาเล้งเทิงหลังคา หลังคาก็นี่นะครับเหล็ก นี่นะครับ ใส่สภาพนี่ถ้า คันนี้พร้อมติดตั้งห้ามเกิน3 มื้อถ้าเห็นคลิปไปผมสิบอกเบอร์โทรไว้ครับผม ผมสิขายไปพร้อมกันเลยผมนี่ คันนี้ถ้าให้ผมติดตั้งก็ราคาอยู่ 7,000 7,800ครับ ถ้าบ่ให้ผมติดตั้งผมนี่ขาย 7,300ครับ เอารถปิกอัพมาใส่เอาไปได้เลยครับมัดขึ้นไปเลยครับผม ถ้าผมได้ลงคลิปผมแล้วก็ให้โทรมาครับผม เบอร์โทรผมก็ 0982291046 ผมมีลงแรงนี่ถ้าเห็นลงแรงนี่ถ้าผู้ใดสนใจก็บอกพี่น้องมาเลยครับถ้ามีคนอยากได้ ผมสิขายพร้อมซาเล้งเพราะว่าผมพร้อมหลังคาผมขี้คร้านถอดมันได้บล็อกได้นั่นกันแล้ว ครับผมมีส่ำนี้นะครับ คลิปสั้นๆบ่ได้ลงมาโดนแล้ว นี่ครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าว ตจ.นะครับ สวัสดีครับผม